ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงทำบุญวันพระใหญ่ได้บุญมากกว่าทำบุญวันธรรมดาจริงหรือไม่ เรื่องบุญเรื่องทานนั้นอยู่ในสายเลือดของคนไทยเลยก็ว่าได้ โดยคนไทยมักเข้าใจว่าทำบุญวันพระใหญ่มักจะได้บุญเยอะกว่าทำบุญวันพระหรือทำบุญวันธรรมดา ลองมาดูกันว่าแท้จริงแล้วเป็นอย่างไร พระมหาสมปองตาลปุตโตท่านเคยได้กล่าวไว้ในเพจของท่านไว้ว่า การให้ทานที่มีอานิสงส์มากนั้นมีองค์ประกอบหลักคือผู้รับทานบริสุทธิ์ของที่ให้ทานได้มาด้วยความบริสุทธิ์เจตนาการให้บริสุทธิ์ดังนั้นไม่เกี่ยวกับวันนั้นวันพระหรือวันธรรมดาถ้าโยมทำบุญวันพระได้บุญมากกว่าวันธรรมดาโยมก็ทำบุญเฉพาะวันพระที่จริงพระก็ฉันอาหารทุกวันไม่ใช่ว่าฉันวันพระแล้วอยู่ไปได้อีกหกวันพระนโยมไม่ใช่งูเหลือมไม่ว่าเราจะทำบุญวันธรรมดาหรือวันพระจะได้บุญมากหรืออยู่ที่เจตนาของโยมเป็นสำคัญถ้าโยมปิติยินดีในบุญที่ทำบุญก็จะชำระใจโยมให้สะอาดได้สรุปว่าที่คนนิยมไปทำบุญวันพระเพราะว่าจะได้รักษาศีลให้ทานและถือโอกาสในการฟังธรรมด้วยเจริญพร นอกจากนี้พระอาจารย์ชาญชัยอธิปัญโยได้สอนไว้ว่าการทำบุญหรือขอพรทุกคนอยากได้สิ่งที่ดีในชีวิตแต่พรที่ดีบุญที่ดีไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน บุญที่ดีพรที่ดีอยู่ที่ตัวเรานี่แหละทำดีเมื่อไรได้ดีทันทีขณะที่คิดดีทำดีพูดดี ผลที่เกิดขึ้นถือเป็นพรเป็นบุญอันประเสริฐไม่มีใครทำอะไรให้เราได้ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเองจริงๆแล้ววันเทศกาลต่างๆเป็นการสมมุติของชาวโลกว่าวันนี้ต้องทำบุญเยอะๆวันนี้ต้องทำเช่นนี้จริงๆแล้ววันที่ดีที่สุดคือวันที่เราทำความดีหากสรุปกล่าวคือจะทำบุญวันไหนก็ได้บุญเหมือนกันหากเราไปทำบุญด้วยความตั้งใจดีโดยไม่ลืมที่จะนึกถึงความสำคัญว่าวันสำคัญทางพระศาสนาในแต่ละวันนั้นมีความสำคัญอย่างไรและระลึกถึงบุญคุณที่พระองค์เผยแผ่ธรรมะที่ทำให้เราได้รู้บาปบุญคุณโทษได้รู้หนทางที่จะมีความสุขเราก็จะกลับบ้านพร้อมกับบุญด้วยจิตใจที่มีความสุขอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจ แต่ในวันพระนั้นจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาและรักษาอุโบสถศีลด้วย เพราะได้ครบทั้งทานมัย ศีลมัย ภาวนามัยนั่นเอง การไปทำบุญที่วัดได้บุญมากกว่า เพราะเป็นการทำบุญกับพระสงฆ์ซึ่งมีศีลมากกว่า อย่างไรก็ดี การไปทำบุญที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือสถานสงเคราะห์ เพียงแต่ต้องมีเจตนาที่ดี หรือมีจุดประสงค์ที่ดี ไม่มีเจตนาแอบแฝง หากเป็นการทำบุญเพื่อหวังจะเอาทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น อย่างนั้นได้บาปแน่นอนแต่ถ้าหวังเพื่อที่จะสะสมคุณงามความดี ย่อมได้บุญเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การไปทำบุญจะได้บุญเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องพร้อม ทั้งกาย วาจา และใจ กายดี วาจาดี ใจดี ก็ได้บุญเต็มที่แล้ว เพราะว่าจิตใสเป็นบุญ จิตขุ่นเป็นบาป เพราะฉะนั้นต้องทำจิตให้เบิกบาน เพื่อรับเอาบุญที่จะทำให้เต็มที่ เรามาดูเก้าสิ่งดีๆที่ควรทำสร้างบุญในวันพระใหญ่ เมื่อถึงวันพระใหญ่หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนหลายคนมักจะเข้าวัดทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการฟังพระฟังธรรมสวดมนต์ ใส่บาตรพระ ทำจิตใจให้สงบ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งดีๆที่ชาวพุทธนิยมทำในวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาแต่นอกจากที่กล่าวมาแล้ว ยังมีสิ่งดีๆอีกมากมาย ที่สมควรทำในวันพระใหญ่ ซึ่งนอกจากทำให้ได้บุญแล้ว ยังเป็นการทำความดี ทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นด้วย ข้อที่หนึ่ง เข้าวัดทำบุญ สิ่งแรกที่ชาวพุทธหลายคนจะต้องทำในวันพระ ก็คือการเข้าวัดทำบุญ เช่น ถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลา ฟังเทศน์นั่งสมาธิเพื่อทำจิตใจให้สงบ ข้อที่สอง ประพฤติตัวอยู่ในศีลห้า การประพฤติตัวให้อยู่ในศีลถือเป็นข้อควรปฏิบัติสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกคน โดยเฉพาะศีลห้าที่หลายคนท่องจำได้ขึ้นใจ แต่ก็ยังคงละเลย ทำบ้างไม่ทำบ้าง ในวันพระใหญ่นี่แหละเป็นโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองรักษาศีลให้ครบทั้งห้าข้อ ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีไปด้วย ข้อที่สาม เคารพและเชื่อฟังบุพการี เคยสังเกตตัวเองกันบ้างไหม ว่าที่ผ่านผ่านมาเราเคยทำอะไรไม่ดีกับบุพการี หรือผู้ใหญ่ในบ้านไปบ้างหรือเปล่า ลองใช้วันพระใหญ่นี้เป็นโอกาสเปลี่ยนตัวเอง เคารพและเชื่อฟังท่านให้มากขึ้นทำตัวเป็นลูกที่ดี และอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ข้อที่สี่ ทำความดีช่วยเหลือสังคม เกิดมาเป็นคนทั้งทีต้องรู้จักทำสิ่งดีๆช่วยเหลือผู้อื่นเพราะนอกจากจะได้บุญแล้วยังเป็นการช่วยเหลือและแบ่งปันน้ำใจให้กับสังคมเช่นเป็นอาสาสมัครพัฒนาชุมชนเก็บขยะหรือทำความสะอาดอาคารสถานที่ที่ทรุดโทรมเป็นต้น ข้อที่ห้า ใช้ชีวิตด้วยการบริจาคโลหิต อีกหนึ่งการแบ่งปันน้ำใจที่ได้บุญมหาศาลคือการบริจาคโลหิตเพราะการบริจาคโลหิตเป็นการให้เลือดเพื่อต่อชีวิตให้กับคนอื่นปัจจุบันมีศูนย์รับบริจาคโลหิตตามสถานที่ต่างๆและที่สภากาชาดไทยหากสนใจสามารถไปร่วมบริจาคกันได้ ข้อที่หกแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด ไม่ว่าใครต่างก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับความผิดพลาดนั้นอย่างไร หากรู้ตัวว่าทำผิดสิ่งที่ควรทำคือขอโทษแล้วรีบแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไป ใช้โอกาสในวันพระใหญ่ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ข้อที่เจ็ดรู้จักให้อภัย โกรธคือโง่โมโหคือบ้า วลีสั้นๆที่ใช้เตือนสติคนอารมณ์ร้อนโกรธหรือโมโหง่ายซึ่งนอกจากจะไม่ช่วยแก้ปัญหาแล้วยังเหมือนเป็นการจุดไฟเผาตัวเองในโอกาสวันพระใหญ่เมื่อได้เข้าวัดฟังธรรมลองฝึกควบคุมอารมณ์และจิตใจให้อภัยคนอื่นให้มากขึ้นจิตใจจะได้สงบและไม่เป็นทุกข์ ข้อที่แปดตัดขาดอบายมุข สิ่งมึนเมาหรืออบายมุขต่างๆเช่นเหล้าบุหรี่สารเสพติดที่จะทำร้ายทั้งตัวเองและคนรอบข้างหากสามารถเลิกได้ในวันพระก็จะถือเป็นการเริ่มชีวิตใหม่ที่ดีเป็นสิริมงคลแต่ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันพระก็สามารถเลิกได้ ข้อที่เก้าแนะนำให้ผู้อื่นสร้างความดี เมื่อทำครบทั้งแปดข้อที่กล่าวมาแล้วควรแนะนำให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกันด้วยถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแบบสองเท่าเพราะนอกจากเราจะได้บุญแล้วยังได้แบ่งปันผลบุญนี้ให้กับผู้อื่นอีกด้วย สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ